ว่าไปได้ละอาจารย์นี่
หน้างาน ท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาเด ศูนย์สิริกิติ์มอศูนย์นานาชาติมอครับวันที่ยี่ สี่ยี่ห้ายี่หก นะครับก็
อ๋อถึงถึงป้าได้ไปมั้ง
ตอนนี้นะจะเป็นเนี่ยข้าวหลามสดข้าวหลามถูกข้าวหลามหลอกสามอย่างของอำเภอจะนะตัวแทนอำเภอจะนะ
อ่าไปขายเดศูนย์นั่นอาจารย์หมอ
ศูนย์นานาชาติมอนะครับวันที่ยี่สี่ยี่ห้ายี่หกเนี้ยครับมีสองสามวันนะ
กรกฎาคมนี้นะ
เนี้ยกรกฎาคมเนี้ย
อ่าไปพบกันได้นะครับนะบูธอยู่ตรงไหนที่บ้านปลือ
ไปประมาณได้ครับ อยู่ข้างหน้านะครับสิบหกอำเภอกับประมาณสิบหกบูธ
อ๋อ
นะครับจะมี ทีมอบจทั่วประเทศมาประมาณ สามพันห้าร้อย คน
โอ้อ่านเยอะกันนะอาจารย์นะ
อ่านใหญ่ครับอันนี้เป็นงานผู้ว่านะครับ ผู้ว่าทำการต้อนรับคือท่องเที่ยว สงขลาเมืองท่องเที่ยวอ่านะครับก็มีท่องเที่ยวตั้งท่องเที่ยวและกินครับจะมีข้าวหลามมี เอ่อลูกเรียนมีอะไรติดของดีแต่ละอำเภอครับจะนำมาโชว์ มาชิมกันทีนั้นนะครับวัน วันเด็กเลยครับน่าชิมวันเด็ก
อ่าก็
วันกี่ปีครับ
ก็ไปพบกันนะเพื่อนๆ
ไปพบกันเลยครับ